ดีร้ายแล้วจะไม่ทิ้งกัน เมื่อไหน เมื่อนั้น ถึงใครถึงกันละถึงใคร ตามไม่ทันตามไม่ทัน เป็นไงเราก็เป็นอย่างนั้น เรารักกันไม่มีวันเปลี่ยนไป เพื่อนเอ่ยเพื่อนรักเพื่อนเอ่ยเพื่อนตายอีกนานแค่ไหนเราก็ยังเหมือน ไม่จำเป็นเราคำสัญญา เกิดมาเป็นพวกพันเดียวกัน สีเขียว อ่านะครับ สีแดงคือให้หยุด สีเหลืองคือเตรียมตัวหยุดหรือชะลอลดความเร็ว สีเขียว คือให้ไปได้ อ่าถ้าสมมตินักเรียนขับรถไปเจอไฟแดง อ่ามีสัญญาณไฟแดง พอไฟแดงปุ๊บนะครับ ไฟแดง ไฟเหลือง แล้วก็มาไฟเขียว เมื่อในช่องจราจรของเรามีเกิดไฟเขียวขึ้นมาปุ๊บนักเรียนจะบิดเลยได้ไหม ได้ไหมลูก นักเรียนจะใส่เกียร์แล้วเร่งความเร็วผ่านไฟแดงไปเลยได้ไหมไม่ได้ เพราะอาจจะมีรถคันอื่นที่เขายังขับอยู่บนถนน อาจจะเกิดอันตรายได้ นักเรียนก็จะต้องมองขวา มองซ้าย แล้วมองขวาอีกที อ่านะครับ อีกป้ายหนึ่งคือป้ายประเภทแนะนำนะครับ ป้ายประเภทแนะนำ นะครับก็ป้ายแนะนำนะครับ หรือ แจ้งว่าเตือนแนะนำว่าข้างหน้ามีสถานที่ จุดชมวิวมีที่
เจ้าหน้าที่ยืนและยกแขนขวาท่อนล่างตั้งฉากกับแขนท่อนบน และตั้งฝ่ามือขึ้น ส่วนแขนซ้ายเหยียดออกไปเสมอระดับไหล่ ผู้ขับขี่ซึ่งขับรถมาทางด้านหน้าและด้านหลังของพนักงานเจ้าหน้าที่ต้องหยุดรถ อย่างไรก็ตามการหยุดรถตามมาตรานี้ให้หยุดหลังเส้นให้รถหยุด ในกรณีที่ทางเดินรถใดไม่มีเส้นให้รถหยุด ให้ผู้ขับหนึ่งครั้ง ให้ผู้ขับขี่หยุดรถทันที เมื่อพนักงานเจ้าหน้าที่ใช้เสียงนกหวีดสั้นสองครั้งติดต่อกัน ให้ขับรถผ่านไปได้ ในกรณีที่มีสัญญาณปฏิบัติตามสัญญาณที่เจ้าหน้าที่จราจร หรือพนัก
มีจะยองยะยา แล้วแล้วขึ้นย่องยะยองยะยา ครับ ไป แล้วพยัญชนะไทยตัวไหนไม่ฉลาด ให้ตอบถูกแล้วมีรางวัล เสมอไหล่นะครับหันฝ่ามือไปด้านหน้านะครับพร้อมเป่านกหวีดยาวหนึ่งครั้ง สุดยอดนะครับเสียงนกหวีดแจ่มมากนะครับต่อไปเมื่อห้ามรถแล้วปล่อยรถด้านหลังที่จราจรปล่อยรถด้านหลังปฏิบัติ นะครับ ลดแขนซ้ายลงครึ่งหนึ่งแล้วปัดจากข้างหลังไปด้านหน้านะครับปัดจากข้างหลังไปด้านหน้าพร้อมสัญญาณนกหวีดสั้นเป็นชุด อ่าโอเคนักเรียนค้างไว้ก่อนนะครับอยู่ในท่าห้ามก่อน นักเรียนปล่อยรถด้านหลังปล่อยรถด้านหลังปฏิบัติอ่าลดมือลงปิ๊ดปิ๊ด ปิ๊ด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 อ่า อ่า อ่าด้านนู้นครับ อ่าเราเราไม่ต้องทำแขนอย่างนี้เราสามารถงอแขนได้นะครับงอแขนได้ปิ๊ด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 นั่นหมายความว่ารถที่จอดอยู่ข้างหลังพี่จราจรสามารถขับขี่ต่อไปได้นะครับปล่อยรถด้านหน้าปฏิบัติ นะครับ พี่จราจรยื่นแขนขวาไปด้านหน้าแล้วดึงกลับมาปัดกลับมาข้างฝั่งขวามือพร้อมเป่าสัญญาณนกหวีดเสียงสั้นเป็นชุดปิ๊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 ดอ่าต่อไปของนักเรียนอยู่ในท่าท่าห้ามรถครับท่าห้ามรถ ปุ๊บนะครับ นักเรียนปล่อยรถด้านหน้าปล่อยรถด้านหน้าปฏิบัติยื่นแขนไปครับแล้วก็ยื่นแขนหันฝ่ามือกลับมาแล้วก็ปัดกลับมาปิ๊ดปิ๊ด ปิ๊ดปิ๊ด ปิ๊ดปิ๊ดสุดยอดโอเคแล้วกลับมาอยู่ในท่าตามระเบียบพัก ได้ไหมลูกได้ไหม อ่ายื่นแขนไปข้างหน้า แล้วก็ หันฝ่ามือกลับมาหาเราปิ๊ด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 แล้วกลับมาอยู่ในท่าตามระเบียบพักโอเคถูกต้องครับ อีกครั้งหนึ่งนักเรียนอ่าทำพร้อมพี่จราจรเลยนะครับทำพร้อมพี่จราจร มีพี่จราจรสับทำเป่าสัญญาณนกหวีดและทำมือนักเรียนจะต้องหยุดหรือนักเรียนจะต้องเดินทางต่อไป วันนี้ได้ชมกันครับ นะครับดูตัวอย่างพี่จราจรก่อนนะครับ พี่จราจรสัญญาณนกหวีดอ่าไม่ใช่พี่จราจร ท่าแรกห้ามรถด้านหน้าห้ามรถด้านหน้าประกอบสัญญาณนกหวีดพี่จราจรปฏิบัติครับ นะครับนักเรียน นะครับ ยื่นแขนขวา ยื่นแขนขวาไปด้านหน้าครับ ยื่นแขนขวาไปด้านยื่นไปเลยยื่นไปสุดแขนแล้วดึงกลับมาตั้งฉาก อ่าเหมือนพี่จราจรเลยนะครับพร้อมกับเป่าสัญญาณนกหวีดยาวหนึ่งครั้ง สัญญาณนกหวีดยาวหนึ่งครั้งครับ ปี๊ดโอเคสุดยอดนะครับอ่าให้สวยงามให้สวยงามอยู่ในท่าตามระเบียบครับโอเคสวยนะครับต่อไปนะครับ ท่านี้คือท่าห้ามรถด้าน ด้าน หน้านะครับสัญญาณนกหวีดเสียงยาวหนึ่งครั้ง นะครับสัญญาณนกหวีดเสียงยาวหนึ่งครั้งที่จราจรนะครับ ต่อไปเป็นสัญญาณนกหวีดเสียงสั้นเป็นชุดเสียงสั้นเป็นชุดนะครับสามชุดพี่จราจรสัญญาณนกหวีดเสียงสั้นครับ อ่าโอเคนะครับต่อไปมาดูสัญญาณนกหวีดของนักเรียน นักเรียนเทสเสียงสัญญาณนกหวีด แล้วเป่าให้สุดแรง ยาวๆเลยปี๊ด สุดยอดโอ้ยต้องแบบนี้ต้องแบบนี้นะครับถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องอีกทีหนึ่ง ถูกต้องครับแต่ว่าเราไม่ต้องก้มไปด้วยลูกเอายืนตรงๆเป่าเอา test test นักเรียน test อีกหนึ่งครั้ง ถูกต้องนะสุดยอดเยี่ยมเลยนะครับ ต่อไปเป็นสัญญาณเสียงสั้น นักเรียนทำตามปิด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  อ่าได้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 ครับ อ่า ด้านขวาห้ามรถด้านขวาปฏิบัติ นะครับ เราจะห้ามฝั่งไหนเราต้องหันไปดูก่อนฝั่งนั้นนะครับ ห้ามรถด้านขวานักเรียนห้ามรถด้านขวาปฏิบัติยื่นแขนขวาไปลูกอ้าวฝ่ามือตั้งกันเลยห้ามเข้ามานะอ่าเป่าพร้อมกับเสียงนกหวีดยาวหนึ่งครั้ง อ่านะครับต่อไป เมื่อเราห้ามแล้วปล่อยรถด้านขวาปล่อยรถด้านขวาปฏิบัติ อ่าดูพี่จราจร นะครับ หันฝ่ามือกลับมา แล้วก็ปัดมาด้านหลังเราอ่าปัดมาด้านหลัง ปิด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  อ่าปัด โอเคเอาปัดมาฮะปึ๊บ โอเคปฏิบัติ นะครับยื่นแขนซ้ายออกไปเสมอไหล่ตั้งฝ่ามือขึ้นห้ามนะครับพร้อมเป่าสัญญาณนกหวีดยาวหนึ่งครั้งนักเรียนห้ามรถด้านซ้ายห้ามรถด้านซ้ายปฏิบัติ อ่าสวยงามนะครับ ต่อไปเมื่อห้ามแล้วก็ต้องปล่อยรถปล่อยรถด้านซ้าย ปล่อยรถด้านซ้ายปฏิบัติ อ่านะครับนักเรียนปล่อยรถด้านซ้ายปล่อยรถด้านซ้ายปฏิบัติ อ่ารอบนี้เราปัดไปข้างหน้าลูกเราปัดไปข้างหน้าอ่าปัดไปข้างหน้า สวยเอาแบบนั้นเลยเอาเลย อีกทีนึงอีกทีนึง อ่าถูกต้องแล้วกลับมาอยู่ในท่าตามระเบียบครับ นะครับว่าแล้วหลังจากนี้เราจะทบทวนตั้งแต่แรก นะครับ ทำ เราลอกตามพี่จราจรเลยห้ามรถด้านหน้าปฏิบัติ ทำตามเลยลูกทำตามเลย โอ้สวยงาม สุดยอด ต่อไปปล่อยรถด้านหน้าปล่อยรถด้านหน้าปฏิบัติ โอเค ต่อไปห้ามรถด้านหลังห้ามรถด้านหลังปฏิบัติ อ่าสวยงาม ต่อไปปล่อยรถด้านหลังปล่อยรถด้านหลังปฏิบัติ แล้วกลับมาอยู่ในท่าตามระเบียบครับ ต่อไปห้ามรถด้านขวา ห้ามรถด้านขวาปฏิบัติ อ่าสวยงามครับ ต่อไปปล่อยรถด้านขวาปล่อยรถด้านขวาปฏิบัติ แล้วกลับมาอยู่ในท่าตามระเบียบครับต่อไป ห้ามรถด้านซ้ายห้ามรถด้านซ้ายปฏิบัติ ถูกต้องครับสวยงามมากนะครับต่อไปปล่อยรถด้านซ้ายปล่อยรถด้านซ้ายปฏิบัติ โอเคสวย นะ เอาขึ้นเลยครับโอเค นะครับห้ามรถด้านซ้ายด้านขวาพี่จราจรและนักเรียนปล่อยรถด้านซ้ายปล่อยรถด้านซ้ายปฏิบัติ พี่จราจรและนักเรียนปล่อยรถด้านขวาปฏิบัติ อ่าโอเคนะครับนี่ก็คือ สัญญาณนกหวีดและสัญญาณมือของเจ้าพนักงานจราจรที่นักเรียนจะได้ลงไปใช้ในตอนขับขี่รถจักรยานนะครับอ่าขอเสียงตบมือให้กับพี่จราจรและตัวแทนของเราด้วยครับ อ่าเดี๋ยวทั้งสองท่าน
แบบไหนครูเอาแบบไหน แล้วแต่ครับเอาเลยครับ หนึ่งสองสาม อายะลาเขตสองอะไรนะ อ่ามิฮาเจอสองใจหนึ่งสองสาม ลิกซี่นาย หนึ่งสองสามพ่อ
เอาวัทยาแบบตำรวจนะครับสวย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 วัทยาหัตถ์นะครับหรือตะเบะนั่นเองทำสวยๆนะครับ เอาไปอ่าอันอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอานะครับตามจังหวะเสียงเพลง
ไม่จำเป็นหรอกคำสัญญา มองที่ตาก็เห็นหัวใจเกิดมาเป็นพวกพันเดียวกันกอดคอกันไปไหนก็ไป สุขหรือทุกข์ก็ไม่สำคัญความสำคัญมันอยู่ที่ใจไม่มีเงินเราก็แบ่งกันจน เป็นคนไม่จนน้ำใจ วันนี้ วันไหน
อ่ะนะครับ โดนฝนสะดุดเลยนะ
ไม่จำเป็นหรอกคำสัญญา มองที่ตาก็เห็นหัวใจเกิดมาเป็นพวกพันเดียวกันกอดคอกันไปไหนก็ไป ถูกหรือทุกข์ก็ไม่สำคัญพอสำคัญมันอยู่ที่ใจ ไม่มีเงินเราก็แบ่งกันจนเกิดเป็นคนไม่จนน้ำใจ วันนี้วันไหน ดีร้ายเราจะไม่ทิ้งกัน เมื่อไหน เมื่อนั้น ถึงใช้ถึงกันถึงกัน
ผู้กองติ๊กของลูกๆนักเรียนนะคะอ่าก็มาประจำนะคะให้กับโรงเรียนบ้านตันหยงของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรต่อต้านยาเสพติดนะคะหลักสูตรครูแดและก็วันนี้มาอบรมเกี่ยวกับวินัยจราจรนะคะให้กับลูกๆนักเรียนโรงเรียนบ้านตันหยงและก็โรงเรียนบ้านตันหยงสาขาบ้านเตียงนะคะอ่าดูแล้วบรรยากาศในการเข้ารับการอบรมในวันนี้นะคะนักเรียนมีความสุขไหมคะ อ่ามีความสุขสนุกไหมลูก อ่าสนุกวันหลังนะคะเราก็จะอ่าเชิญท่านวิทยากรนะคะที่มีความรู้ความสามารถนะคะอ่าร้อยตำรวจเอกวิจิตรไทยสิงห์นะคะแล้วก็พี่ๆนะคะจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอยะหามาให้ความรู้อีกนะคะเพราะว่าทราบข่าวว่าอบตจะให้งบประมาณในการอบรมนะคะอีกไม่กี่วันข้างหน้านะคะเราก็จะได้ทีมงานของลูกๆนักเรียนที่ เป็นสภานักเรียนนะคะเราก็จะต้องอ่าวันนี้มีความรู้แล้วเป่านกหวีดเป็นแล้วสัญญาณมือก็เป็นแล้วนะคะผู้กองอ่าเดี๋ยวเราต้องไปช่วยนะคะอ่าในเรื่องของจราจรหน้าโรงเรียนของเรานะคะอ่าเราก็จะทำงานควบคู่กับทีมทางของผู้ใหญ่บ้านนะคะเราจะได้ฝึกนักเรียนนะคะ